กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดร้อยเอ็ด ขอสรุปผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อกรุณาทราบดังนี้ ตามที่สำนักนโยบายและยุทธศาสตร์ความมั่นคง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรได้อนุมัติงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งวดที่หนึ่ง ให้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดร้อยเอ็ดได้กำหนดจัดการฝึกอบรมโครงการพัฒนาประเทศเพื่อความมั่นคง การจัดระเบียบบริหารหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนหนึ่งรุ่น จำนวน สี่สิบ คน โดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดร้อยเอ็ดได้พิจารณาคัดเลือกหมู่บ้านฝึกจัดตั้งหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองคือบ้านใหม่สามัคคี หมู่ที่ สิบสาม ตำบลหนองใหญ่ อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด ดำเนินการฝึกอบรมตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยในพิธีเปิดการฝึกได้รับเกียรติจากพันเอกประยุทธ์จันทรมหา รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดร้อยเอ็ด ได้กรุณาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ และพิธีปิดได้รับเกียรติจากพันจ่าโทคนึง ปุณพิพิธ นายอำเภอโพนทอง เป็นประธานในพิธีปิดโครงการ ซึ่งมีเรื่องที่ดำเนินการฝึกที่สำคัญรายละเอียดดังนี้ จัดระเบียบบริหารหมู่บ้าน อาสาและพัฒนาป้องกันตนเอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการช่วยเหลือเจ้าพนักงานของหน่วยกำลังคุ้มครองและรักษาความสงบเรียบร้อยภายในหมู่บ้าน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด โดยที่ทำการปกครองอำเภอโพนทอง ประวัติศาสตร์ชาติไทย อุดมการณ์รักชาติและสถาบัน โดยสถิติอำเภอโพนทอง การกู้ชีพกู้ภัย และการบรรเทาสาธารณภัย และมลพิษทางอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า และมาตรการห้ามเผาในพื้นที่ โดยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย องค์การบริหารส่วนตำบลหนองใหญ่ การปฐมพยาบาลเบื้องต้น และผู้ป่วยจิตเวชที่เกิดจากการเสพสารเสพติด การเข้าระงับเหตุ การควบคุมตัวเมื่อเกิดอาการคลุ้มคลั่ง และการกลลวงการหลอกลวงทางไซเบอร์ โดยสถานีตำรวจภูธรโพนทอง บทบาทหน้าที่ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร การข่าวเบื้องต้น และการรายงานข่าวสาร อาวุธศึกษา มาตรการในสนามยิงปืน โดยครูฝึกหมู่บ้าน อาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดร้อยเอ็ด การจุดเทียนอุดมการณ์และบายศรีสู่ขวัญ และกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดร้อยเอ็ด ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ